สวัสดีครับ Global Insight ครับ ทุกๆท่านจำ Global Insight ในครั้งที่แล้วได้ไหมครับ ข่าวสารเกี่ยวกับการเปิดตัวของ Atomy ประเทศอังกฤษปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด การเตรียมเปิดตัวของ Atomy ประเทศคาซัคสถานและประเทศเยอรมันในโลกเสมือนจริง หลังจากวันนั้นสมาชิกชาว Atomy ก็มีความสนใจมากขึ้นกับแพลตฟอร์มในโลกเสมือนจริงนะครับ ยังมีการ meeting ตอนเช้าของศูนย์อบรมต่างๆ ที่ใช้แพลตฟอร์มโลกเสมือนจริงนี้อีกด้วย ได้มีการใช้ในงานประชุมต่างๆ และได้ข่าวดีและมีสาระต่างๆ มาอีกด้วย ทำให้เราสามารถพบเจอกับสปอนเซอร์และ partner ได้ทุกที่ ผ่านทางโน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต และมือถือ ดังนั้นวันนี้ Global Insight เราได้เตรียมเวลาสุดพิเศษไว้ในโลกเสมือนจริงอีกครั้ง ทุกคนครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าหากว่าพร้อมแล้ว เราก็ไปพบกับโลกเสมือนจริงของ Atomy กันเลยนะครับ ว้าว มากี่ทีก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลย โลกที่น่าทึ่งไม่ว่าจะเห็นกี่ครั้ง เห็นสมาชิกของประเทศมาเลเซีย อเมริกา เกาหลีและไต้หวัน สวัสดีทุกคน งั้นเรามาพบกับข่าวสารแรกของวันนี้กันเลยดีกว่า ข่าวแรกคือข่าวเกี่ยวกับ Atomy World Success Show จากความสนใจของสมาชิก Atomy ทั่วโลก ทำให้ Atomy World Success Show ได้ผ่านมาถึง สี่ รอบแล้ว
애터미
One Vision Project!
Atomy World Success Show ครั้งที่ สี่ ออกอากาศแล้วในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ผ่าน YouTube ทางการด้วยซับไตเติล สิบ ภาษาออกอากาศไปทั่วโลก Global Atomy is here เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับกลยุทธ์การค้า Global Sourcing Global Sale เรียนรู้เกี่ยวกับสินค้า จี เอส จี เอส มากขึ้น ถ้าหากท่านที่อยากจะทราบเกี่ยวกับสินค้ามีชื่อเสียงของ จี เอส จี เอส และวันเปิดตัวสินค้าให้คอยติดตามดูกันได้นะครับ การพบกันในออนไลน์ของสมาชิกที่กำลังทำงานอยู่ทั่วโลก การพูดคุยแบบ On Track ผู้เริ่มคอนเทนต์ Atomy ต่างประเทศและไอดอลของ Atomy คุณ Star Master ปาร์คจูยอง ถ้าหากต้องการเทคนิคของท่านก็อย่าพลาด World Success Show ครั้งที่ สี่ นี้นะครับ Atomian Voice จะมาพบกับทุกๆท่านเหมือนเดิมกับเรื่องราวต่างๆของสมาชิกทั่วโลก และเพื่อนบ้านของเราในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ ก็ไม่ทิ้งความฝันและความหวังของพวกเขานะครับ ใน Compass of Success ก็มี Imperial Master มาถึงสองท่านด้วยกัน พูดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านพ้นมามากมาย และประสบการณ์ความสำเร็จกับอะโทมี่ ชมรมเพื่อนรักทั้งสอง Imperial Master คิมซองอิล และ Imperial Master คิมกวางยอน เตรียมพบกับความสนุกตื่นเต้นพร้อมกับวิสัยทัศน์ใน Atomy World Success Show ครั้งที่สี่ อย่าลืมไปรับชมกันเยอะๆนะครับ ระบบ Success ของ Atomy ไม่มีผลกระทบกับลำดับการสมัคร สัญชาติ ภาษานะครับทุกท่าน สาเหตุแรกก็คือเพราะว่าสินค้า Atomy นี่เอง สินค้า Atomy ยึดมั่นในหลักการของคุณภาพสินค้าและราคาที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ยอมรับกับสินค้า Atomy คนที่ไม่เคยรู้จัก Atomy มาก่อน แต่เมื่อมีคนแนะนำและเมื่อได้ลองใช้ ก็จะรู้สึกประทับใจจนเริ่มทำธุรกิจ หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มเสนอสินค้าให้กับคนอื่นด้วยความมั่นใจ แล้วก็จะเริ่มต้นจากการแนะนำสินค้า Atomy ด้วยความมั่นใจ ทำให้ลูกค้าสามารถได้รับโอกาสได้รับประสบการณ์ และอีกอย่าง การประสบความสำเร็จกับ Atomy ไม่ได้เกี่ยวกับลำดับ ถ้าหากทำธุรกิจ Atomy ด้วยหลักการความซื่อสัตย์บริสุทธิ์เป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหน ไม่ว่าใครจะเป็นคนเริ่มธุรกิจก่อน ไม่ว่าใครก็สามารถประสบความสำเร็จได้ วันนี้ขอแนะนำผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงจาก Atomy ต่างประเทศ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ ผู้ที่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Crown Master ที่ Atomy มาเลเซีย คุณแจ็คและคุณเฟนครับ ได้มาพบกับ Atomy และเปลี่ยนชีวิตของเราได้ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ Crown Master คนใหม่จากประเทศมาเลเซีย แจ็คครับ
เฟนค่ะ ฉันได้พ่ายแพ้มามากมาย แต่ก็ไม่ยอมแพ้ ในใจก็คิดว่าสำเร็จแค่ครั้งเดียวก็จะดีขึ้นเอง ได้คิดแบบนี้มาตลอด การที่เราจะทำตามความฝันของเรา มันไม่ได้ง่าย บางคนอาจจะบอกว่าอยากจะประสบความสำเร็จ แต่พอเกิดเรื่องที่ทำให้ลำบากก็ยอมแพ้ไปเลย ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะไม่ได้อยากประสบความสำเร็จจริงๆ มีสิ่งหนึ่งที่ผู้ประสบความสำเร็จมีอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะมีวิกฤตไหนก็ตาม ก็ทำมันมาเป็นโอกาสอีกครั้ง มีความสามารถที่จะปรับวิกฤตให้มาเป็นโอกาสได้ ไม่ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหน แต่เพียงแค่เราวิ่งก้าวสู่ความฝันของเรา ถึงจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง
ถ้าหากเลือกแพลตฟอร์มได้ดีก็จะประสบความสำเร็จ ถ้าหากตัดสินใจแล้วก็มุ่งมั่นสู่ความฝันของตนเอง ความกังวลในตอนนี้ไม่ใช่ความกังวลจริงๆ ถ้าหากเราคิดว่าทางที่เราเลือกนั้นถูกต้อง ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสู้ต่อไป เพราะโควิดในครั้งนี้ทำให้เรารู้ถึงความสำคัญของภูมิคุ้มกัน ด้วยโควิดนี้ทำให้ครอบครัวของเรารู้ถึงความจำเป็นของเงินบำนาญนะครับ และรู้ถึงคุณค่าของอะโทมี่ที่แท้จริง ต้องขอขอบคุณที่ถึงแม้เราอยู่ในวิกฤตนี้ แต่ก็เป็น Crown Master ได้ทำให้มีกำลังมากขึ้น เพื่อช่วยเหลือชีวิตของคนอื่นด้วยอะโทมี่ เราภูมิใจมากที่เราทำสำเร็จนะครับ ตั้งแต่นี้ไปเป้าหมายของพวกเราไม่ใช่รายได้ส่วนตัว แต่เป็นการขยายธุรกิจอะโทมี่ไปทั่วโลก ให้โอกาสเปลี่ยนชีวิตของคนอื่นๆ ให้รางวัลและของขวัญกับพวกเขา อยากให้ทุกท่านร่วมมือกับพวกเรา เพื่อสร้างอะโทมี่ให้เป็นแบรนด์ลำดับหนึ่งของโลกเลย ถ้าหากที่ไหนมีคนก็มีอะโทมี่ทำความฝันของเราให้เป็นจริง
สู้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 ส
สู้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 สู
ู้
้โอ้โห สายตาและความมุ่งมั่น ทั้งสองท่านทำให้สมาชิกชาวอะโทมี่ Global ได้กำลังใจ และแรงบันดาลใจไปอย่างเต็มที่เลยนะครับ ยินดีอีกครั้งกับคุณแจ็คและเฟนครับ และคราวนี้ก็พบกับอีกท่านที่ได้เป็น Crown Master คนใหม่ Crown Master ลีอกฮีจากอะโทมี่อเมริกา เชิญเขาด้วยเสียงปรบมือดังๆนะครับ
มาพบกับทุกท่านในนี้ได้จริงๆด้วย น่าตกใจมากๆ สวัสดีค่ะ Crown Master คนใหม่จากอะโทมี่อเมริกา ลีอกฮีค่ะ เพราะกำลังใจและความช่วยเหลือจากทุกคนทำให้ได้เป็น Crown Master คนแรกของอะโทมี่อเมริกาในเดือนตุลาคมนี้ มีวันหนึ่งมีคนมาถามดิฉัน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก่อนที่จะทำอะโทมี่ คุณมีความฝันอะไรตอนนั้น ตอนนั้นเป็นแม่บ้าน แล้วให้ตอบว่าจะเป็นคนรวยให้ได้ จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ยังไง ดิฉันตอบคำถามนั้นไม่ได้ ตอนที่ดิฉันเกิดความคิดนี้ขึ้นมา ก็หลังจากได้ทำอะโทมี่จริงๆ จากที่เป็นแม่บ้านก็ประสบความสำเร็จแบบนี้แล้ว ทำได้แล้วจริงๆ จากที่แค่เห็นว่าสินค้าอะโทมี่ดีแล้วแนะนำให้กับคนอื่น แต่ตอนนี้ก็เป็นผู้ประสบความสำเร็จที่คนรอบข้างอิจฉากัน ได้รับรายได้มากกว่า สามแสน บาทต่อเดือนค่ะ ให้เงินค่าขนมลูกและหลานๆแบบไม่ต้องตระหนี่ ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน และไม่ต้องกังวลถึงชีวิตหลังเกษียณด้วย เป็นจุดศูนย์กลางของชีวิตของฉัน พูดคุยกับคนรอบข้างหรือบนโลกนี้ได้อย่างมีความมั่นใจ ในตอนนี้ก็เป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างครอบครัวที่ฉันรัก เป็นคนที่สามารถให้ partner พึ่งพาได้ และเป็นกำลังใจสำคัญ นี่เป็นเหตุผลของการใช้ชีวิตของฉัน และเป็นจุดหมายของการประสบความสำเร็จไม่ใช่เหรอคะ มีโลกไหนที่มันจะดูสวยกว่านี้ไหม สาเหตุที่ฉันไม่ยอมแพ้กับอะโทมี่ ก็เพราะสปอนเซอร์และ partner ที่รักทุกท่าน และผู้ที่คอยเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอ อย่างครอบครัวของดิฉัน ทุกท่านคะ ถ้าหากฝันอย่างมุ่งมั่น ก็จะเป็นจริงได้นะคะ ทุกๆท่านจะต้องประสบความสำเร็จและมีความสุข ถึงจะทำให้ครอบครัวของทุกท่านมีความสุขไปด้วย เหมือนกับหงส์ที่มุ่งเข้าสู่ทะเลใหญ่ ดิฉันจะเป็นหงส์ของอะโทมี่ที่บินขึ้นไปอย่างสวยงามให้ได้ ทุกๆท่านก็เป็นหงส์อีกหนึ่งตัวที่จะทำให้บินขึ้นไปด้วยกันอย่างสวยงาม เพื่อวันที่เราบินขึ้นไปอย่างสวยงามด้วยกัน สู้ๆนะคะ อืม
ครับ ยินดีด้วยกับ Crown Master ลีอกฮี เชื่อมั่นในอะโทมี่และเชื่อมั่นในตนเอง ทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ ขอติดตามการทำงานต่อไปของ Crown Master ลีอกฮีนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณอะโทมี่ต่างประเทศทุกท่าน ที่ให้เวลามาประชุมกันในโลกเสมือนจริงนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ถ้าเราพบกันในโลกจำลองแบบนี้เหมือนจะสนุกและตื่นเต้นกว่า วันนี้ก็ได้พบกับ Crown Master คนใหม่ สาม ท่านจากอะโทมี่ต่างประเทศ ได้เห็นระบบ Atomy Success ข้ามประเทศกันแล้วใช่ไหมครับ และผู้สำเร็จจาก Global Atomy คนต่อไปนั้นอาจจะเป็นคุณ และนี่คือทั้งหมดของ Global Insight ครับ